สวัสดีค่ะ ได้กับข้าวกับปลากันหรือยัง พี่น้องหน้าซอยหลังซอย ซ้ายขวาได้กับข้าวกันหรือยัง ถ้ายังไม่ได้มาดูว่าจะพาเฮ็ดหยังกินมื้อนี้พี่น้อง วันนี้จะพาทำปลาแซลมอนฟูค่ะ ปลาแซลมอนฟูก็คล้ายๆปลาดุกฟูแหละพี่น้อง แต่ว่ามาดามหาปลาดุกบ่ได้ค่ะ ก็เลยต้องใส่หรูหราเนี่ยจักหน่อยปลาแซลมอนแทนค่ะ แซลมอนฟูนะคะ วันนี้พี่น้อง อันนี้คือปลาแซลมอนที่มาดามอบให้ลูกๆกินวันก่อนแล้วมันเหลือค่ะ เราอบทีเป็นตัวนะพี่น้องเป็นตัวยาวๆแบบนี้มาเลยนะคะ แล้วทีนี้มันกินไม่หมดค่ะ ก็เลยจะแพ็คใส่ถุงพลาสติกอย่างดีค่ะ แพ็คอย่างดีจะแช่แข็งนะคะ ไอตอนนี้ค่ะ ทีนี้ที่จะพาทำก็คือนี่ค่ะ เศษๆของมันที่เราเขี่ยๆกินไม่หมดค่ะ มาดามจะพาทำแซลมอนฟูค่ะพี่น้องมาดูเครื่องเคียงกันค่ะ เครื่องเคียงค่ะ นี่คือแอปเปิลเขียวที่สับแล้วเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าเราหามะม่วงเปรี้ยวไม่ได้พี่น้องเราก็เลยต้องใส่แอปเปิลแทนหรูหราคือกันค่ะ อันนี้คือแอปเปิลเขียวนะคะ ใช้แทนมะม่วงค่ะ ต่อไปก็คือพริกซอยค่ะ พริกสดซอยค่ะพี่น้องจ๋าหอมแดงค่ะ ต่อไปก็คือถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงของเราก็เรียบร้อยแล้ว น้ำมะนาวก็สำคัญไม่แพ้กันค่ะ ถ้าเราจะทำยำต้องมีน้ำมะนาวนะจ๊ะ อันนี้บีบแล้วเรียบร้อยจ้า ถ้าเราไม่พอเราก็เหลือเอ็กซ์ตร้าไว้ช่วยจ้า ไม่พอก็บีบได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้เราเอาแค่นี้ก่อน และชิ้นสุดท้ายก็คือขึ้นช่ายค่ะพี่น้องจ๋า ผักขึ้นช่ายทำให้ยำหอมตลบอบอวนอร่อยค่ะ นี่ค่ะคือเครื่องเคียงของเราที่เราจะทำแซลมอนฟูค่ะพี่น้องจ๋ามาดูกันเลยค่ะ วิธีทำแซลมอนฟูของมาดามจ้า
มาเบิงบาดนี่นี่ซี้นเนื้อปลาแซลมอนที่เฮาแงะๆที่เฮาเคี่ยๆออกแล้วมันเหลือพี่น้องเฮาต้องมาใส่ครกตำก่อนเด้ค่ะตำให้ละเอียดเลย เนื้อปลานี่มันสุกแล้วนะคะ ตามจริงถ้าเราทำปลาดุกฟูเราก็ต้องนึ่งก่อนนะคะ พี่น้องแต่อันนี้ปลาแซลมอนเราอบเรียบร้อยแล้ว มาดามก็เลยตำได้เลยค่ะตำให้ละเอียดละออเลยนะคะ พี่น้องจ๋าเสร็จแล้วเราก็มาตักใส่กะละมังเฮาจ้ะพี่น้อง เห็นเนื้อปลาบ่ค่ะแหลกเป็นผุยผงเลย เทน้ำมันลงไปเด้อพี่น้องเฮาต้องขยำขยำคนกันกับน้ำมันก่อนเด้อค่ะน้ำมันพืชธรรมดาที่เฮาสิใส่ทอดนี่แหละค่ะพี่น้องถ้ามันแห้งแน่ก็เติมลงไปอีกเด้อพี่น้องเติมจนเนื้อปลามันได้ทีมันจะเหมือนแป้งเราทำแป้งขนมอย่างนั้นนะมันจะเละแบบนี้เลยเห็นไหมคะเนื้อจะต้องได้แบบนี้นะคะพี่น้องจ๋าก่อนที่เราจะเอาไปทอดปลาดุกฟูก็เหมือนกันนะคะ ตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนปุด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 เลยนะคะทีนี้ก็ใส่เนื้อปลาของเราลงไปค่ะพี่น้องอย่าลืมนะคะปลาดุกก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนเดียวกันจ้ะแต่ของมาดามนี่จะหรูนิดนึงคือเป็นเนื้อปลาแซลมอนค่ะเพราะว่าปลาดุกหาบ่ได้จ้าไม่รู้จะไปมุดขี้ตมหาที่ไหนนะคะมันไม่มีค่ะอยู่ประเทศ NORWAY ทอดไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องไฟแรงสักนิดนึงเพื่อเนื้อปลาจะได้กรอบ คั่วไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆจนเนื้อปลาเป็นสีเหลืองทองได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้พี่น้อง สีสันสวยงามเหลืองทองถ้าเป็นทองก็คือสีหนักหลายบาทอยู่เนาะนี่ทอดที่เหลือลงต่อค่ะ ทอดไปเรื่อยๆกับพี่น้องตีน้ำมันแบบนี้นะให้เนื้อปลามันกระเด็นกระดอนกระจายออกจากกันพี่น้อง เป็นก้อนๆไม่ได้นะคะเราจะเอาแบบเป็นผุยผง เลยค่ะเหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นมาพี่น้อง ทอดให้หมดไปเลยเหลือไว้ทำไม ทำแบบเดียวกันจนหมดจ้าพักไว้นะคะทีนี้เราก็จะมาทำน้ำยำจ้ะ แอปเปิลเราก็สับเสร็จตะกี้นี่เองนะคะมาลงมือกันเลยน้ำตาลจ้ะพี่น้องจ้าใส่ลงไป 2-3 ช้อนก็แล้วแต่มูเจ้าเด้อ อันนี้ผงชูรสจ้ะ การทำน้ำยำนะคะพี่น้อง น้ำตาลน้ำปลามะนาวนี่จะปริมาณเท่าๆกันรสชาติจะออกมากลมกล่อมค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเราชอบรสไหนมากกว่าเราต้องเอาอันนั้นเยอะกว่าใครเพื่อนนะคะพี่น้องอันนี้น้ำปลามากกว่านะเราจะออกเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ น้ำมะนาวค่ะ มันจะได้ทั้ง3รสเลยเด้อพี่น้อง เค็มหวานเปรี้ยวค่ะ น้ำยำจะต้องออกมาแบบนี้ถึงจะเรียกว่าคุณภาพนะคะพี่น้องตีคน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 ให้น้ำตาลมันละเอียดละออค่ะ เสร็จแล้วใส่บักพริกลงไปโอ้ยลืมซีมค่ะอย่าไปมั่นใจตัวเองขนาดนั้นพี่น้องต้องชิมก่อนเป็นไงอร่อยเห็นไหม เราจะไปเชื่อตาเราเห็นไม่ได้หรอกค่ะเราต้องพิสูจน์ด้วยตัวของเราเองพี่น้องโดยการซีม ใส่บักพริกลงไป หัวหอมกระเทลงไป ผักขึ้นช่ายเขาซอยไว้แล้วก็ใส่ลงไป แอปเปิ้ลค่ะ สมมติว่ามันเป็นมะม่วงนะคะพี่น้องเราก็ใส่ลงไปแล้วก็คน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 กันนะ แต่แอปเปิ้ลก็ไม่ใช่น้อยหน้ามะม่วงนะพี่น้องแซ่บคือกัน เสร็จแล้วจ้า ไม่ต้องทำอะไรอีกต่อไป เอาถ้วยน้ำจิ้มมาตักใส่ลงไปให้ดูสวยงามนะ รสชาติเราแน่นอนแล้วค่ะ เค็มหวานเปรี้ยวนำจ้า เป็นยังไงสีสัน เอาจานมาจัดเลย ใส่เนื้อปลาดุกฟูที่เราทอดพักไว้จนเย็นแล้วค่ะ ใส่มือไปเลยพี่น้องใส่ช้อนมันยาก เอามือหยุมลงไปเลยแบบนี้ละ เสร็จเรียบร้อย ทำฟอร์มให้มันสวยๆ ถั่วดินจ้า ถั่วดินหรือถั่วลิสงบ้านเรานั่นเองพี่น้อง เอาไว้ข้างๆ ตามจริงเอาราดถึงน้ำจิ้มก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามาดามสิเฮ็ดนี่มันสวยงามซื่อๆ หรือไม่ก็เวลาแช่ไว้นานๆแล้ว ถั่วลิสงมันจะนิ่มค่ะ มาดามไม่ชอบเพราะว่าอันนี้เราจะกินแบบกรอบๆกันเลยทีเดียวค่ะ เนื้อแอปเปิลเราใช้ไม่หมดเราก็เอามาวางไว้ข้างๆเคียงๆค่ะ เพื่อเติมความเปรี้ยวเข้าไปอีกค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟค่ะ เป็นยังไงมั่งคะ สวยงามไหม อย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์กดติดตามให้มาดามเป็นกำลังใจด้วย เห็นไหมคะ มาดามอธิบายให้ฟังว่านี่เราเอาไว้ข้างๆเพื่อจะให้เนื้อปลามันกรอบค่ะ มาชิมกันเลย การกินยำปลาดุกฟูหรือยำปลาแซลมอนฟูเขาจะไม่ใช้น้ำจิ้มราดนะพี่น้องนี่เคล็ดลับเพราะว่าราดแล้วปลามันจะเป็นยำปลาแซลมอนเละหรือยำปลาดุกเละค่ะ เพราะว่ามันจะไม่ฟู ถ้ามันโดนน้ำแล้วเนื้อปลามันจะนิ่มค่ะ เราต้องแยกไว้ต่างหาก แล้วก็ตักใส่ช้อนเป็นคำของใครของมันแบบนี้ค่ะ นี่ตักราดแบบนี้ค่ะ ถึงจะได้รสชาติของยำแบบกรอบกรอบค่ะ กินก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังแล้วก็กดติดตามกดไลค์ให้มาดามจะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ คลิปนี้มาดามกินก่อน